จับตาบทสรุปอดีตแฟนสาวคิมซอนโฮ ลุ้นฟ้องชาวเน็ต เซ่นปมข่าวฉาว จากกรณีข่าวฉาวพระเอกซุปตาร์คิมซอนโฮที่ตกเป็นประเด็นพระเอกดังตัวย่อเค ถูกหญิงรายหนึ่งอ้างตัวเป็นอดีตแฟนสาว ออกมาแฉว่าถูกพระเอกดังขอเลิกและยังบังคับให้เธอไปทำแท้ง ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี กรกฎาคม สองพันยี่สิบ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดมีการอัปโหลดวิดีโอชื่อ การอัปเดตที่น่าตกใจของอดีตแฟนสาวของคิมซอนโฮ ถูกอัปโหลดบนช่องทาง ยูทูบ ของอดีตนักข่าว Lee Jin-ho ในวิดีโอที่ปล่อยออกมา Lee Jin-ho ได้พูดถึงสถานะล่าสุดของสาวเอที่เปิดเผยเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเธอและคิมซอนโฮ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วจนเรื่องราวบานปลายใหญ่โตส่งผลกระทบต่อตัวพระเอกดัง มีช่วงหนึ่งที่ฉันและบุคคลนั้นรักกันอย่างจริงใจและฉันไม่มีความสุขที่เห็นเขาล้มลงในช่วงเวลาหนึ่ง เนื่องจากงานเขียนที่ก้าวร้าวของฉันบางส่วน Lee Jin-ho กล่าวถึงเอ ผมได้รับการติดต่อจากผู้ให้ข้อมูลในเดือนมิถุนายน พบว่ามีชาวเน็ตคนหนึ่งถูกฟ้องโดยเอ ฐานดูถูก ชาวเน็ตรายนี้โพสต์ข้อความความคิดเห็นที่เป็นอันตรายในส่วนความคิดบนเว็บไซต์ Lee Jin-ho เปิดเผยว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากเกี่ยวกับการถูกฟ้องร้องโดยเอ จากผลกระทบการรวบรวมข่าวเอ ฟ้องชาวเน็ต หนึ่งพัน คน สำหรับความคิดเห็นที่เป็นอันตราย สามพัน รายการ เนื่องจากมีคนจำนวนมากถูกฟ้อง ผู้ให้ข้อมูลหลายคนคาดเดาว่า ฉันได้ยินว่าจุดประสงค์ของเธอในการทำเช่นนั้นคือเงินที่ตกลงกันไว้ ฉันตรวจสอบเรื่องนี้กับบางคนที่รู้เรื่องกฎหมายแล้ว พบว่าถ้าคุณถูกฟ้องในข้อหาดูหมิ่น คุณจะถูกปรับตั้งแต่ ห้าแสน วอน เป็น หนึ่งล้านวอน พร้อมเสริมว่าในกรณีที่ได้รับการยืนยันว่าผิด คุณจะถูกฟ้องและถูกบังคับให้เพื่อชดใช้ค่าเสียหายเป็นคดีแพ่ง เขากล่าวต่อว่ากรณีเอที่ฟ้องคนมากกว่า หนึ่งพัน คน จำนวนเงินค่าปรับอย่างน้อย หนึ่งพัน ล้านวอน อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ทางกฎหมายได้ตั้งข้อสงสัยด้วยว่าจุดประสงค์ของเธอคือนำเงินไปใช้ชำระหนี้ใช่หรือไม่